ไม่รู้ว่าเสด็จพ่อเจ้าจะเป็นยังไงบ้าง แม่เป็นห่วงเจ้าแล้วบอกฉันก็เป็นห่วงเพคะ เสด็จพี่
ทหาร ปิดประตูเมือง
เอ้าเฮ้ย รอไว้ ใจเรามาทันต้องการจะรบ
จบ
เป็นประตูวังหนีเยี่ยงนี้ศรีรัตนา
รับรางวัลรับรางวัลรับรางวัล ชอบตอนปิดประตูเมืองเนี่ย
ขอบคุณนะขอบคุณพี่ชายที่เดินทางมาจากพิษณุโลก
ทำไม
ไอ้ที่ขายนี่ขายขนมจีนนี่หว่าเนี่ย ถ้าข้างเองโอ้โห พวกกัน
ท่านเป็นพวกกองโจร
อร่อยด้วย
คงหาได้รู้ธรรมเนียมการศึกไม่ ประเพณีการศึก เราเองยังไม่ได้พลาดท่าเสียทีหรือเสียแผ่นดินเสียเมืองที่ไหนได้ เรายังมีสิทธิ์ร้องขอต่อด้วยเงื่อนไข ท่านจะว่าอย่างไร
เราเป็นเพียงแค่บ่าวเท่านั้น คงไม่มีสิทธิ์ต่อรองกับท่านได้ ท่านว่ายังไงหัวหน้า
เอาอย่างนี้ข้าจะไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก ข้าจะขอประวิงเวลาให้ท่านเพียงแค่7 วันเท่านั้น หากแม้ไม่หาคนดีมีฝีมือมาต่อกรกับข้าขุนโจรกฤษณะแล้วก็ และไม่ยกลานีให้แก่ข้าผู้ครอบครองแผ่นดินของท่าน ข้าจะเผาไม่เหลือ จำไว้
วัดเขาจะมาเผายังไงไรแบงค์7 วันรอไม่ได้นะพระบาบาท รอได้ยังไง7 วัน
ทำยังไงกันดีเพคะเสด็จพี่
เห็นที่ว่าครั้งนี้ บ้านเมืองของเรานั้นจะต้องมีภัยเป็นแน่
ผมฉันไม่อยากเป็นเมียโจร
ฉันจะคิดเห็นประการใด
เอางี้ไหมเพคะเสด็จพี่ ในเมื่อเราก็ไม่รู้จะพึ่งทางไหนแล้ว เพราะฉะนั้นส่งสารไปขอความช่วยเหลือจากมือพระคู่มั่นจะดีไหมเพคะ
พระกุมารของเจ้าอัศวินนา
เพคะ
เรายังมีความหวังอยู่สองแผ่นดินนี้ เราก็คือพระสหายกัน เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เอาอย่างไงพระเจ้าค่ะ
ไอ้น้องนะ
พระเจ้าโอ้
ไปนำสุภราชสารตามา
ชื่อข้าหม่อมฉัน
ใช่
ชื่อหน้าแก้มเล่าชิบหายหน่อมแหนม
ดีแล้วเพราะดีน่ารัก
พระเจ้าค่ะ
เร่งรีบไปเอาสุภราชสารตามาเราจะเขียนสารส่งไปถึงเมืองพระกุมารพระสหายของเราด้วย
พระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ รอสักครู่พระเจ้าค่ะ
เจ้าไม่ต้องวิตกกังวลไปนะ
หม่อมฉันหวั่นพระทัยเหลือเกินไหมคะเสด็จพี่
ทำไมเมียของพี่ช่างพูดน้อยนะ คงจะหวาดวิตกในการศึกการสงคราม
เสด็จพี่อย่าแกล้งหม่อมฉันหม่อมฉันรู้เลยหันหน้ามาหาหม่อมฉันตลอด
ก็อยากจะผูกสัมพันธ์อยู่ใกล้ๆเมียแล้วมีความสุขพี่เองนะมีความสุขทุกวันนี้นะก็เพราะว่าเมียเป็นกำลังใจให้พี่นะนึกเป็นห่วงราณีน้องเจ้าลูกเจ้าด้วย
ปกติหม่อมฉันจะพูดไม่ถึงสองสามคำหรอกนะไหมคะ
มาแล้วพระเจ้าฝ่าบาท
เจ้าพี่นะให้หม่อมฉันพูดตลอดเลย
สุภราช
ได้ไหมสุภราชสารตา
มาแล้วพระเจ้าค่ะมา
ไหน
รับไปหาตั้งนานเหี่ยวเหลือเท่านี้
อุ้ยไอ้บ้าสุภราชสารตาแผ่นทองคำมีไหมให้สมพระเกียรติหน่อยนี่มึงไปเอากระดาษเช็ดชู่หลังลงลิเกมาแล้วยัอย่างนี้มันจะมีความหมายมีน้ำหนักไหม
ทอง ทอง มีทองคำจำนำไปหวยกินเมื่องวดที่แล้ว เหลือได้เนี่ยพระเจ้าค่ะ
เล่นการพนันน่ะมันไม่ดีรู้ไหม
ไม่ได้ดีพระเจ้าค่ะ
เอ้า
เดี๋ยวขออนุญาตนั่งใกล้ๆตรงนี้พระเจ้าค่ะเดี๋ยวหมึกมันไม่มีพระเจ้า ว่ามาพระเจ้าฝ่าบาท
ตั้งใจให้ดี
พระเจ้าค่ะ
จารึกสุภราชสารตาให้ถูกต้องด้วย
เขียนยังไง
ถ้าผิดเพี้ยนไปแม้แต่นิดเดียวแกมีความผิดนะหน่อมแนะ
พระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ
ถึงพิษณุ
ถึงพิษณุ
พระสหายแห่งข้า
พระสหายแห่งข้า
เราเองเขียนสุภราชสารตานี้ส่งถึงท่าน
เราเอกหมึกหมด แล้วเอาว่าใหม่พระเจ้าค่ะ
เราเองเขียนสุภราชสารตานี้ส่งถึงท่าน
เราเองเขียนสุภราชสารตาถึงท่าน
ก็มีความหมายด้วยว่า
ก็มีความหมาย
เลยไปไหนเลยไหน
ไม่เป็นไรครับจะล่องได้
ก็มีความหมายด้วยว่าอยากจะให้พระสหายนั้นเดินทาง
อยากให้พ ระสหายนั้น
มาช่วยเหลือเรา
หมึกหมด มาช่วยเรา
เพราะเวลานี้แผ่นดินเรานั้นมีกองโจรกฤษณะ
เพราะว่าเวลานี้มีแผ่นดินของเรามีกองโจรลิเกพวกเราเนี่ยปล้นกันเอง
เข้ามาทำร้ายข้าไป
ทำร้ายฝ่าบาท
ให้ท่านยกทัพมาช่วยเราด่วน
หมึกหมด กูเขียนไม่ค่อยติด
ถ้ามาดแม้นองค์กษัตริย์พิษณุ
ถ้าหากมาแมนพิษณุ
ติดงานราชการมาไม่ได้ ติดงานราชการมาไม่ได้
งานราชการมาไม่ได้
ก็ขอให้ส่งตัวแทนองค์ราชบุตร
ให้ไปที่ไปหาทหารที่ลพบุรี ลพบุรีหมดไปสระบุรี สิงห์บุรีทหารแล้วมันน้อยพระเจ้าค่ะ
ไปก้าวก่ายอะไรถึงเมืองอื่นแผ่นดินอื่นเขา
เอาเขาก็ต้องทหารเขาต้องดูแลประชาชน แล้วทำไมปล่อยโลกเหี้ยที่เข้ามาป่วนเพี้ยน
อ๋อ
ทำไมไม่ดูแลทางโน้นปล่อยให้พวกเราอดอยากนะพระเจ้าค่ะ
มีความ
ผมไม่เอ่ยชื่อใครจะมาจับส่งเดชไม่ได้
กดดันอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรไปหรอก
ถ้าเกิดว่าองค์พิษณุมาไม่ได้ก็ขอให้ส่งตัวแทน
มาไม่ได้ ให้ส่งตัวแทน
ให้ส่งตัวแทนอัศนัยพระคุมันเดินทางมาช่วยเหลือแผ่นดินเราด้วย
ราชบุตรหัสนัยมาแทนเจ้า
เราหวังว่าไมตรีนี้คงจะได้รับตอบรับ
บอกว่า ไม่ตีนี้ผมจะรับ
เขาจะยกทัพมาช่วยเรา
จะยกทัพมาช่วยเรา
ถ้าเกิดเขาไม่มา
ถ้าหากเขาไม่มา
สัมพันธ์เราสองแผ่นดิน
สองแผ่นดินเรา
ขาดกัน
ขาดกันลงน้ำหนองแหนม จะได้ถึงไวๆไป
นี่มึงทำอะไรเนี่ยฮะ
จะได้ถึงไวๆไปเจ้าค่ะ
มึงไม่มีตาอย่างอื่นแล้วตาอย่างอื่นนะตาประทับน่ะ เอาล่ะ เมียพี่ลูกเจ้ารวมถึงข้าราชการทหารทุกท่าน เข้าพักได้เราจะรอข่าวดีว่าพระกุมารและพระสหายของเราจะกรีธายกทัพมาต่อสู้ปิดบ้านเมืองในครั้งนี้